สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เก๋บ้านน้องออยนะคะ ร้านบ้านน้องออยจะ มีสินค้ามานำเสนอค่ะ เฮ้ยพูดว่าสินค้ามันก็ไม่ได้เนาะมันคือชุดเด็กคุณแม่ค่ะ <laughs> นะวันนี้นะคุณแม่จ๋านี่ค่ะ ชุดเด็กนะคะครับผู้ชายผู้หญิงยกกระสอบยกกล่องยกทุกสิ่งอย่างแล้วแต่จะยกค่ะแม่ขานะคะ5 กิโลกรัม เดี๋ <laughs> ยวค่อยบอก นี่เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเก๋ขอโชว์เด็กผู้หญิงก่อนมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายผู้หญิง ประมาณ20ชุดในกล่องผู้ชาย
19
ประมาณ19ชุดในกล่องค่ะเรามาดูกัน เพลงมาพอดีค่ะแม่ <laughs> นะเรามาดูกันเลยนะคะว่าในกล่องรอบนี้นะคะชุดรวมแบบชายหญิงจะเป็นยังไง นะคะเป็นอย่างที่เห็นคิดเฮดค่ะแม่ค่ะคิดเฮดคิดเฮด นะคะ 4K Baby Q ใช่หรือเปล่าใช่ค่ะ นะคะมีอุบัติเหตุข้างนอกอย่าไปสนค่ะเราอยู่ที่เรานี่ค่ะนี่คือผู้หญิงค่ะประมาณ20 ชุดได้เลยนะคะคลาสไซส์ตั้งแต่ช่วงวัย3เดือนถึง2ขวบค่ะลูกค้า คลาสไซส์ตั้งแต่ช่วงวัย3เดือนถึง2ขวบค่ะลูกค้าสวยสวยและสวยค่ะลูกค้าค่ะ นะคะคละชายหญิงนะคะ1กล่องเนี่ย5กิโลกรัมหูรอบนี้ได้เยอะมากเลยเนื่องจากว่ามันได้ชุดเด็กหญิงนะคะชุดเด็กหญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยกล่องที่เรามาไลฟ์เนี่ยค่ะ39 ชุดค่ะลูกค้า39 ชุด คือถูกมากคิดให้หน่อยค่ะ39 ชุดกี่บาท5กิโลกล่องนี้ค่ะ39 ชุดโดยประมาณการนะคะถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงจะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะจะได้น้อย
74 บาท
74 บาทถ้า5กิโล 2,900 และถ้าเอา2ถุง10กิโล
70 บาท
70 บาทนะคะถั่วเฉลี่ยประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปอยู่กันที่ผู้ชายกันบ้าง ถาม ผู้ชายอันนี้นะคะลูกค้าขามันเป็นโบเป็นอย่างนี้ค่ะสามารถดึงออกได้เน็กไทตัวนี้สามารถดึงออกได้นะคะลูกค้าขาและลูกค้าจะได้ไปพร้อมถุงคลุมและไม้แขวนเป็นบางชุดนะคะจะได้ไปแบบนี้เลยอะสมมุติว่าชุดที่เราโชว์ไม่มีถุงคลุมก็จะไม่มีแต่ทุกชุดจะต้องมีไม้แขวนเสื้อนั่นเองค่ะและนี่คือชุดชั่งกิโลรวมชายหญิงของเรานะคะล็อตวันนี้เลยค่ะจากใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วให้คุณรู้เลยว่าเราตรงจากโรงงานราคาถึงถูกมากขนาดนี้นะคะบางทีถูกกว่าที่โรงงานขายให้คุณอีกเพราะว่าอะไร เพราะว่าโรงงานน่ะ เขาว่าขายเซลล์มาให้เรานึกออกไหมคะเซลล์ก็คือแบบสุดๆแล้วถูกมากเราก็เลยได้มาขายเป็นกิโลกันนะคะปกติไม่ว่าร้านอื่นหรือร้านไหนก็ตามอาจจะส่งชุดละเป็นร้อยขึ้นไปนะคะร้อยขึ้นไปแน่นอนแต่เราอยู่ที่ประมาณ70 บาทถึงเท่าไหร่นะ
75
ถึง75 บาทเองนี่ค่ะคิสมอลค่ะอันนี้ครบไซส์เลย92 12 18และ18 24นะคะครบไซส์เลยผู้ชาย นี่ค่ะ หล่อๆเลยนะคะลูกค้าขา นะคะแบบนี้สวยๆหล่อๆกันเลยค่ะและนี่คืองานชุดรวมแบบรอบวันนี้นะคะจากใหม่คลิกๆเลยค่ะลูกค้านะคะผู้ชาย19ผู้หญิง 20นะคะโดยประมาณการเนาะจากเหมือนกันไหม
เหมือน
เหมือนกันนะคะจากคล้ายๆกันทุกกล่องนะคะลูกค้าก็จะอยู่แต่เก๋ขอการันตีไว้ที่35ชุดนะคะแต่ว่ารอบนี้น่าจะได้เยอะเพราะว่าผู้หญิงเยอะนั่นเองนะคะก็คือ30กว่าชุดอัพเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะเราชื่อแฟนเพจนะคะชื่อร้านบ้านน้องออยค่ะพี่เก๋นะคะเป็นผู้มารีวิวสินค้ารายการนี้งานชุดเซ็ตชั่งกิโลและที่สำคัญค่ะลูกค้าคะมีจำนวนจำกัด มีจำนวนจำกัดแอบกระซิบนิดนึงนะคะรีบทักกันเข้ามานะคะก่อนที่สินค้าจะหมดซื้อแบบเป็นกิโลนะคะ1กล่อง5กิโลกรัม 2,900 2 กล่อง10กิโลกรัม 5,900 ไม่ขายเพียง 5,800 บาท 5,900 ไม่ขายราคาที่เราขายคือ 5,500 บาทได้ส่วนลดไปเลย300 บาทนะคะลูกค้าจ๋านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทักเข้ามาเร็วๆนะคะ inbox เข้ามาเลยค่ะแฟนเพจ inbox เข้ามาเลยค่ะชื่อร้านบ้านน้องออยยังไม่จบค่ะโทรค่ะ094 641 4595 094 641 4595 093 629 6250 นะคะ LINE นะคะ at sign นำหน้าค่ะ HOUSENONGOIL at sign ค่ะ HOUSENONGOIL วิดีโอลงทุกวันเลยค่ะคุณจะได้ไม่พลาดนะคะงานใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดี